พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวเรื่องใบขับขี่บิ๊กไบค์ซึ่งล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบแล้วตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอในการปรับเงื่อนไขการทำและต่ออายุใบขับขี่ฉบับพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เดิม โดยมีการเพิ่มเงื่อนไขในการทำใบขับขี่บิ๊กไบค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสาระสำคัญมีทั้งหมดสิบข้อของร่างกฎกระทรวงใหม่ จุดสำคัญอยู่ที่ข้อแปดครับก็คือ เพิ่มเติมข้อกำหนดให้ผู้ประสงค์จะขับขี่รถบิ๊กไบค์ที่มีกำลังสูงต้องผ่านการอบรมและทดสอบการขับขี่ตามที่อธิบดีประกาศกำหนดโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีเป็นการเพิ่มเติมซึ่งเรื่องนี้นายจิรุตวิสารจิต รองปลัดกระทรวงคมนาคมได้บอกอย่างชัดเจนครับว่า ร่างกระทรวงดังกล่าวนั้นจะมีผลบังคับใช้ในหนึ่งร้อยยี่สิบวันหลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้โดยมีสองเรื่องใหม่หลักๆที่เพิ่มเข้ามาก็คือ หนึ่ง การเพิ่มสภาวะโรคที่เสี่ยงต่อการขับขี่รถยนต์และมอเตอร์ไซค์ และสองก็คือการกำหนดหลักสูตรรวมถึงหลักเกณฑ์การทดสอบรถบิ๊กไบค์ความจุตั้งแต่ สี่ร้อยซีซี ขึ้นไป ซึ่งจะแยกออกมาจากใบขับขี่ปกติครับย้ำอีกทีครับว่ารถบิ๊กไบค์นั้นก็คือมอเตอร์ไซค์ที่มีกำลังเครื่องยนต์ตั้งแต่ สามสิบห้า กิโลวัตต์หรือ สี่สิบเจ็ดจุดห้า แรงม้าขึ้นไป หรือมีขนาดกระบอกสูบรวมกันตั้งแต่ สี่ร้อยซีซี ขึ้นไปนั่นก็หมายความว่า Ninja สี่ร้อย นะครับจะไม่อยู่ในเกณฑ์ของ Big Bike รวมถึง Ninja แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ รุ่นใหม่ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สาม ก็เช่นกัน แต่ว่า Honda ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ จะอยู่ในเกณฑ์ของ Big Bike ครับนอกจากนี้แล้วนายจิรุตวิสารจิตรองปลัดกระทรวงคมนาคมยังได้กล่าวว่า จะมีการออกกฎบิ๊กไบค์ห้ามวิ่งแทรกในช่องจราจรเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กและบิ๊กไบค์ต้องจอดรอต่อท้ายเหมือนรถยนต์คันอื่นๆครับ ย้ำนะครับว่าห้ามแทรกช่องจราจรเหมือนมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กและต้องจอดรอต่อท้ายรถยนต์นอกจากนี้แล้วยังมีการห้ามบิ๊กไบค์อย่างเข้มงวดกับการขับขี่ในเขตเมืองไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมถึงห้ามขึ้นสะพานข้ามแยกอุโมงค์ลอดทางแยกก็ห้ามเด็ดขาดนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเพื่อเป็นการควบคุมพฤติกรรมของบิ๊กไบค์และลดจำนวนของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างมากมายจากรถบิ๊กไบค์ก็จะมีการออกใบบทลงโทษและการเพิ่มอายุของผู้ขับขี่เพื่อลดจำนวนผู้ขับขี่ที่อายุน้อยไร้ประสบการณ์คนที่ขอใบขับขี่บิ๊กไบค์นั้นต้องเคยขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อนระยะหนึ่งจึงจะสามารถขอใบขับขี่บิ๊กไบค์ได้ เหตุผลสำคัญที่มีการออกกฎควบคุมเรื่องของ ใบขับขี่บิ๊กไบค์เป็นอย่างมากก็เป็นเพราะว่าขณะนี้สถิติการเสียชีวิตของมอเตอร์ไซค์นั้นมากถึง เจ็ จ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ย้ำนะครับว่าใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นมอเตอร์ไซค์ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ เก้า ของโลกครับ อย่างไรก็ตาม เราต้องมาติดตามรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมครับว่า ใบขับขี่บิ๊กไบค์จะมีอะไรมากไปกว่านี้อีกหรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปนับจากนี้ครับ